วันที่ 3 และวันที่ 4 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเชิญมาเปิดประสบการณ์การเรียนรู้ด้านการเกษตรแบบรอบด้าน ในงานรู้ก่อนทำเกษตรณพิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานี ชมนิทรรศการก้าวรู้ก้าวรอด โดยลุงเฉลิมพีรี ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน เครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรจังหวัดกำแพงเพชรที่จะมาถ่ายทอด9องค์ความรู้ที่เกษตรกรไม่ควรพลาด และแนวคิดการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมเปิดคลินิกให้คำปรึกษาสารพัดปัญหาเกี่ยวกับเกษตร พบกับนานาสาระด้านการเกษตรกว่า 8 หลักสูตร วิชาของแผ่นดิน จากวิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์และองค์ความรู้ ที่พร้อมมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ฟรี อาทิ หลักสูตรผักพื้นบ้านอาหารต้านโรค หลักสูตรเกษตรเปลี่ยนชีวิต หลักสูตรรู้ก่อนทำเกษตร และหลักสูตรเกษตรอินทรีย์ ฟื้นดินสร้างชีวิต สามารถเรียนรู้ได้ที่ห้องอบรมวิชาของแผ่นดิน หรือรับชมทาง YouTube พิพิธภัณฑ์การเกษตร อย่าลืมมาช็อปชม ชิม สินค้าดีๆ ในราคามิตรภาพกว่า100 ล้านค้า อาหารท้องถิ่นอร่อยๆ ผลผลิตเกษตรปลอดภัย ผลไม้ตามฤดูกาลจากทั้ง 4 ภาค โดยเกษตรกรเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตร มาเรียนรู้เทคนิคดีๆ ในการทำเกษตรเพื่อการพึ่งพาตนเองก่อนใคร ที่งานรู้ก่อนทำเกษตร 3-4 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานี